แหน่งที่ สาม จากทั้ง เจ็ด ตำแหน่งใน Atomy โดยผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Sharon Master คือสมาชิกที่อยู่ในระดับ Exclusive Distributor ที่มีสมาชิกในตำแหน่ง Diamond Master ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา สอง รหัสขึ้นไปค่ะ โดยรายได้เฉลี่ยต่อเดือนของตำแหน่ง Sharon Master อยู่ที่ สามแสน ถึง หกแสน บาท ผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Sharon Master จะได้รับเงินสด ห้าหมื่น บาท พร้อมกับตั๋วท่องเที่ยวต่างประเทศ สาม คืน สี่ วันค่ะ จำนวน สอง ใบค่ะ
โดยผู้ที่รับตำแหน่ง Sharon Rose Master ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งสิ้น เก้าสิบ ท่านทั่วโลก ซึ่งจำแนกได้เป็น Global Atomy แปดสิบเก้า ท่าน และประเทศไทย หนึ่ง ท่าน
ขอเชิญทุกท่านพบกับ New Sharon Master ค่ะ
ครับ ขอเชิญผู้จัดการอะโทมี่สาขาประเทศไทยคุณไลอันลีขึ้นบนเวทีเพื่อมอบ Mastership Promotion ครับ และขอเชิญนะครับ New Sharon Rose Master พัฒนาขาวขำและคุณศักดิ์ชัยขาวขำก้าวขึ้นมาข้างหน้าเพื่อรับมอบ Mastership Promotion ครับ
ประกาศนียบัตรฉบับนี้ให้ไว้เพื่อรับรองว่าสมาชิกตามรายนามข้างต้น มีความเหมาะสมและได้ผ่านการรับรองในตำแหน่ง Sharon Master Sharon Rose หมายถึงจิตใจที่ยึดมั่นในวัฒนธรรมการรักษากฎระเบียบ และมีหัวใจเพื่อบริการผู้อื่นอย่างนอบน้อมผ่านธุรกิจอะโทมี่
โดยตำแหน่ง Sharon Rose Master จะได้รับตั๋วท่องเที่ยวต่างประเทศ สาม คืน สี่ วัน สอง ใบครับ และเงินสดมูลค่า ห้าหมื่น บาท
ว้าว <laughs> ค่ะ ค่ะ แล้วเราถ่ายภาพร่วมกันนะคะ มองกล้องบริษัทนะคะอ่ะสามสองหนึ่งอะโทมี่ ว้าว สวยงามมากๆเลยนะคะ
ครับ และขอขอบคุณนะครับ ผู้จัดการอะโทมี่สาขาประเทศไทยคุณไลอาลีด้วยนะครับ Thank you very much.
ค่ะ และเราก็จะมอบเวทีนี้ให้กับ New Sharon Master พัฒนาและคุณศักดิ์ชัยขาวขำค่ะ
อดทนให้ได้ ใจเย็นให้พอ รอให้เป็นค่ะ วันนี้ รอมาเจ็ดปีนะคะ เพื่อที่จะมาแต่งงานอะโทมี่ค่ะ คุ้มไหมคะวันนี้ สวัสดีผู้นำเกาหลีและผู้นำประเทศไทย และชาวอะโทมี่ทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะแซนดี้ก็ขอขอบคุณบริษัทอะโทมี่ไทยแลนด์นะคะ ที่ให้เกียรติแซนดี้มาแบ่งปันประสบการณ์ในการทำธุรกิจ ได้รับโอกาสในการแบ่งปัน สิบ นาที แต่อยู่ในธุรกิจ เจ็ด ปีนะ ได้กำไร สาม นาทีค่ะ ปีวันนี้ความตั้งใจของแซนดี้นะคะ เพื่อที่จะแบ่งปันเป็นแรงแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ นิวสารรสพัฒนาเขาขำและศักดิ์ชัยเขาขำ สวัสดีค่ะ ค่ะ ธุรกิจเดิมนะคะแซนดี้ก็มีธุรกิจอยู่แล้ว สาม ธุรกิจที่ทำมานะคะ แต่ด้วยความโชคดีที่นะมาเจอธุรกิจอะโทมี่ ธุรกิจเดิมเนี่ยแซนดี้ก็ทำเสื้อผ้าค้าส่งอยู่ที่โบเบนะคะเจ็ด ยี่สิบ ปีค่ะ แล้วก็ทำสวนยางนะคะ แปด ปีค่ะ ห้าพัน กว่าต้นนะคะ ไปทำธุรกิจค่ะ แฟลตขนส่งค่ะ หก ปีค่ะ แต่ก็ให้ลูกสาวดูแลให้นะคะ แล้วก็วันนี้ก็มาด้วยก็ดีใจมากค่ะ ก่อนที่แซนดี้จะมารู้จักอะโทมี่ด้วยการแนะนำของเพื่อนนะคะ แนะนำไปเที่ยวเกาหลีค่ะ แล้วก็แซนดี้ก็ไปดูงาน Success นะคะ ด้วยความที่ช่วงนั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่ตัวเองมีปัญหาสุขภาพ อยากจะให้โอกาสตัวเองไปดูว่าอะโทมี่คืออะไรนะคะ ก็ไปเห็นงาน Success แบบนี้ค่ะ แล้วก็มากกว่านี้สิบกว่าเท่า คนเป็นหมื่นค่ะ ด้วยตัวเองเนี่ยไม่มีประสบการณ์เครือข่าย ก็เห็นถึงภาพประทับใจและก็มั่นใจในบรรยากาศนะคะ หลังจากแซนดี้เห็นคนเยอะแยะก็ตื่นตาตื่นใจนะคะ แล้วก็ช่วงนั้นก็ได้บริษัทก็ได้พาเราไปชมบริษัทโคม่าโคเรียค่ะ เป็นบริษัทที่แหล่งมาตรฐานระดับโลกในการผลิตสินค้าให้เรา แซนดี้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะคะ ก็มั่นใจนะ แล้วก็เลยกลับมาเมืองไทยนะคะ ตัดสินใจที่เปิดศูนย์เรียนรู้ค่ะ เพราะเป็นคนหนึ่งที่ให้โอกาสตัวเองตลอดนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะทำธุรกิจแน่นอนค่ะแซนดี้เปิดใจในการใช้สินค้าค่ะ ตัวแรกนะคะเป็นตัวเฮโมฮิมค่ะแซนดี้เนี่ยทำธุรกิจเสื้อผ้ามา ยี่สิบ ปีนะคะ มีปัญหาสุขภาพเรื้อรังนะคะเป็นภูมิแพ้ค่ะ แล้วก็ได้ทานนะคะเป็นภูมิแพ้เนี่ยอาการก็จะเป็นลักษณะผิวนี่จะแห้งกร้านนะคะ แล้วก็ดำนะคะแล้วก็จะมีอาการไอตลอดค่ะ ไอประจำ เวลาไอมากๆค่ะ แน่นอนแซนดี้มีอาการเอฟเฟกต์คือแน่นหน้าอก ก็จะพาตัวเองเนี่ยสามีพาเข้า admit โรงพยาบาลประจำเพื่อที่จะฉีดยาพ่นยาขยายหลอดลมค่ะ หลังจากนั้นแซนดี้ก็ได้ทานเฮโมฮิมนะประจำค่ะ ส่งผลให้แซนดี้การไอก็ลดลง ก็ได้สุขภาพดีขึ้น แล้วก็สุขภาพก็แข็งแรงขึ้นนะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นตัว Absolute Cell Active นะคะ ตัวนี้ก็ทำให้ผิวเดิมเนี่ยเป็นคนผิวดำแห้งกร้านนะคะทำให้ผิวแซนดี้เนี่ยก็อ่อนเยาว์ขึ้น สวยขึ้นไหมคะ ค่ะ จึงทำให้แซนดี้เนี่ยมั่นใจในผลิตภัณฑ์ และชัดเจนในการที่จะเลือกทำธุรกิจค่ะ แน่นอนค่ะ ช่วงแรกนะแซนดี้เนี่ยไม่มีประสบการณ์ในเรื่องเครือข่ายนะคะ แล้วก็มีอุปสรรคมากมายค่ะนะ แล้วก็สามีนะคะเจ็ดปีที่แล้วและลูกสาวค่ะ ไม่เห็นด้วยนะคะในการทำธุรกิจนะ ก็มีความท้อแท้บ้างนะคะ แล้วก็คิดที่จะล้มเลิกหลายๆครั้งค่ะแซนดี้ก็กลับมาคิดกับตัวเองนะคะ ว่าช่วงนั้นเราก็อึดอัดกับตัวเองในความที่เราไปต่อไม่ได้นะคะแซนดี้ก็เลยถามตัวเองว่า why Atomy ทำไมเราถึงมาทำ Atomy เพื่ออะไร เป้าหมายวันนั้นที่เราตัดสินใจคืออะไรแซนดี้ก็เลยชัดเจนค่ะ พาเอาตัวเองมาเข้าระบบแบบนี้ค่ะ แล้วก็วันนั้นน่ะเป็นความโชคดีของแซนดี้มาก ท่านผู้นำของเรานะคะท่านหนึ่งได้กล่าวว่า ถ้าใครท้อมาหาผม มันทำให้แซนดี้มีแรงบันดาลใจ มีพลังในการฮึดสู้ และมีคำพูดหลายๆประโยคนะคะที่ท่านได้พูดไว้ ก็เลยกลับมา ที่จะ ตั้งใจที่จะทำใหม่ในการเริ่มต้นนะคะก็เอาตัวเองเนี่ยแหละเข้ามาสู่ระบบ ทุกช่วงทางในการเรียนรู้นะคะ หลังจากนั้นเซนดี้ก็พาทีมในการเข้าสู่ระบบเช่นเดียวกัน เพื่อที่จะเติบโตไปด้วยกัน เมื่อปีที่แล้วนะคะเซนดี้ก็ประกาศที่จะขึ้น ตำแหน่ง Diamond ค่ะก็เดือนกันยาเป็นเดือนเกิดของเซนดี้เนาะ ค่ะได้ขึ้นตำแหน่งหลังจากนั้นก็ได้พาทีมที่ขึ้นตำแหน่งค่ะไปขยายทีมนะคะขยายผู้บริโภคไปกระจายสินค้าค่ะ แล้วก็มีทีม มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ต้นปีที่แล้วนะต้นปีนี้ค่ะปีหกเจ็ดนะคะก็ได้ประกาศค่ะ ที่จะ challenge ตำแหน่ง Challenge Rose วันนี้ค่ะ ก็ได้พาทีมนะคะ ขึ้น Diamond สี่ท่านและก็ เอส เอ็ม สิบสี่ท่านนะคะ คือ แน่นอนค่ะการที่เราจะทำธุรกิจอะโทมี่ เราไม่สามารถที่จะสำเร็จเพียงผู้เดียวค่ะ เราต้องมีเป้าหมายในการ สร้าง partner นะคะและมีเป้าหมายในการพาทีมขึ้น auto sale นะคะให้เกิดรายได้ที่เสถียรนะคะเกิดการเติบโตร่วมกันค่ะ ซันดี้ เห็นรูปคือซันดี้อยากจะขอบคุณนะคะวันนี้ partner มาทั้งหมดหกสิบกว่าท่านค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ คือ ซันดี้ได้รับโอกาส และโชคดีมากๆเลยที่ เป็นแรงบันดาลใจเป็นพลังให้ซันดี้ในการที่จะเติบโตและพัฒนาตัวเองและสำเร็จในวันนี้เป็นสำเร็จของ partner ค่ะ ยิ่งกว่านั้นนะคะ ก็คือ ครอบครัว Atomy Thailand ผู้นำทุกท่าน เอ็ม ดี staff ทุกท่านเลยนะคะมันเป็นครอบครัวที่งดงาม เป็นวัฒนธรรมที่ หล่อหลอม ให้ซันดี้ยืนอยู่จุดนี้ ทำให้ซันดี้ อบอุ่น ซันดี้ประทับใจทุกเรื่องราวที่อยู่กับอะโทมี่ อยากจะบอกทุกท่านว่าการเข้าอะโทมี่มันเข้าง่ายนะคะ แต่มันออกยากค่ะ ก็วันนี้อยากจะบอกทุกท่านว่า Atomy เป็นธุรกิจสีขาวนะคะ แล้วก็เป็นธุรกิจที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์นะคะ อย่างแท้จริงค่ะ เพราะแซนดี้อยู่กับธุรกิจนี้เจ็ดปี สิ่งที่เปลี่ยนแน่ๆคือ สามีนะมาเป็น partner ธุรกิจค่ะ
ครับครับครับ
และก็ ลูกสาวด้วยนะคะ ก็ทำให้อ่ะ ความตั้งใจของแซนดี้ คือ ครอบครัว นะคะในเมื่อเรามี partner แน่นอนหัวใจหลักคือครอบครัว มันเป็นพลังเติมเต็มสำหรับแซนดี้มากเลยวันนี้ มันไม่มีอะไรที่มากกว่าคำว่า ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ก็ สุดท้ายนะคะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจกับทุกๆทท่านนะคะ วันนี้แซนดี้ไม่ได้โชคดีคนเดียวค่ะ ทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้ และอยู่ในช่องออนไลน์ โชคดีเหมือนแซนดี้ค่ะ วันนี้เรามาถูกช่อง ถูกที่ถูกเวลาถูกกฎหมายค่ะล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ขอบคุณค่ะ